ห้าเซน
เท่าไหร่นะ
เมตรสิบห้านี่
อันนี้เขาเรียกว่าหน้ากว้าง
หน้ากว้างศูนย์กลางเลยเมตรสิบห้าเซน
อ่าเมตรสิบห้าเซน
เออ
นะครับหน้ากว้างครับผม
ยาว
เอาอันดับแรกเราบอกว่าไม้อะไรก่อน
มาจำตรงนี้
ไม้จามจุรี นะครับไม้ฉำฉาเรานี่แหละนะครับผมแต่ว่าโอ้โหไม้แก่ใช่ไหมลุง
แต่ตันตึกขนาดนี้แก่อยู่แล้ว
มาตรฐานอยู่แล้วเนาะ
รีบจองนะเดี๋ยวไม่มีหมดเนี่ย
อ่ะจองได้นะครับ
ยาวสามเมตรห้าสิบ
จอง จองได้นะเดี๋ยวผ่า ยาวเท่าไหร่นะ
สามเมตรห้าสิบ
สามเมตรห้าสิบ
อ่า นี่โคนใช่ป่ะ
ยาวสามเมตรห้าสิบอ้าวตัว
นี่โคน
ตรงนี้ปลายทุกคน
นี่ปลายนี่ปลาย
อันนี้ปลาย
ปลายเก้าสิบกว่า
ปลายเก้าสิบสี่ไป
อ่า
อ่าไม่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 คิดเปลือก
เดี๋ยวจะตัดเราทีหลัง
<laughs> อ่า
ไปดูขอนใหญ่หลังบ้าน
ถ้าเราผ่าเนี่ยเราคิดแผ่นละเท่าไหร่
มันต้องเหมาผ่าจ้ะ
อ่าต้องเหมาผ่านะ
นู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมาคิดราคากันเนาะหรือว่าท่านไหนอยากได้ท่อนท่อนอย่างนี้ไปก็ได้ใช่ไหม
ได้จะเอา
ยกเป็นท่อนเลยก็ได้
มาสั่งผ่าจะเอาหนาบางได้หมด
อ่ามาสั่งผ่าได้นะครับยกท่อนแล้วสั่งผ่าได้นะครับผม
นี่อีนี้อ่ะ เมตร
อ่าให้ดูก่อน
เมตร
หนึ่งเมตร
อืม
โอเค
ไปนะ
ไป
คนเมตรกว่าเที่ยวอยู่
เอามาดู จำนะครับพี่เพื่อนบางทีหนุ่มเกษตรลืมนะ
โอ้โห
นะครับ
ผมผมมันลุกอยู่นู่นน่ะมันเบี้ยวแล้วตัดใหม่
อืม
ผมก็เมตรกว่า
เมตรกว่า นะ เออมันลึกมันลึก
ใช่จะดูเนี่ย
อ่าจากนู้นนะครับผมเอาคร่าวๆก่อนเอาปึ๊บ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 ขึ้นมา
ใช่ นี่ก็สิ นี่เมตรกว่า
อืม เมตรเท่าไหร่เมตรเมตรเมตรแปดเมตรเจ็ด
เมตรแปดเซน
อ่าเมตรแปดเซนอ่ะประมาณนี้นะครับ
ยาวสามเมตรห้าสิบ
ยาวสามเมตรห้าสิบท่อนนี้นะครับ ลุงบอกว่าท่านไหนสนใจ นะครับใหญ่ๆอย่างนี้
วิ่งมาสั่งเลย
วิ่งมาสั่ง เหมาท่อนเลยแล้วก็ทำทีมงานเขาจะผ่าให้ใช่ไหมลุงคิดค่าผ่าต่างหากเนาะ
ผ่าเลย
อ่าคิดค่าผ่าต่างหาก
นี่มาดูฝั่งนี้ใหญ่สุด
นะครับอ่ะ มันเป็นไม้ต้นเดียวกันไหมเนี่ย
ลำต้น
คนละต้นใช่ไหม
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
เออแค่ร้อยสิบพอเนี่ย
เอา
เออ
ตรงนี้เราไม่เอาเนาะ
เออ
เอาเอาเอาแค่ร้อยสามสิบพอ
ร้อยสามสิบ
อ่ะ มาดู โอ้โหต้นนี้ก็ใหญ่นะลุง
ผ่าแล้วมันจะน้อยไหมเนี่ยเมตรนึง เมตร
หนึ่งเมตรอ่ะตีไว้หนึ่งเมตร ยาว ยาว มาไปไหนเอาข้าวก่อน
สามร้อยยี่สิบไปแล้ว
อ่ะสามร้อยยี่สิบ สามเมตรยี่สิบครับ อ่าถ้าถ้าคิดเป็นท่อนลง คร่าวๆก่อนราคา ลองดีดคร่าวๆก่อน อืมถ้าเผื่อลูกค้าเขาอยากจะฟังราคาคร่าว
ท่อนนี้ท่อนเปล่าอยู่
ๆอ่า
สองหมื่นเนี่ยเท่านี้
อ่ะ ท่อนนี้ท่อนใหญ่นี้นะ ยาวสามเมตรยี่สิบนะครับผมหน้ากว้างเป็นเป็นเมตรเนาะ
เล็กกว่า
นะครับ สองหมื่น สองหมื่นนะครับให้
ไม่ได้ผ่าไม่ได้ผ่านะ
ไม่ได้ผ่านะครับผมเป็นท่อนอย่างนี้เลยแต่ถ้าจะให้ทีมงานเขาผ่าให้นะครับเรามาคิดอีกต่างหากนะครับ
เราจะผ่าสี่นิ้วห้านิ้วก็ว่ามา
ใช่ใครอยากได้สี่นิ้วห้านิ้วก็ว่ากันไปนะครับไม้จามจุรีไม้แก่ไม้เก่าเลยนะให้ดูลำต้นนะครับเอาประมาณนี้นะครับ
เออ
เออประมาณนี้โอ้โห
อ่า
โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับผมจะได้ชมไม้ดีๆแบบนี้ก็เยอะแยะไปเนี่ยเริ่มต้นเท่าไหร่นะเนี่ยอย่างเงี้ยเริ่มต้นเท่าไหร่
แผ่นเล็กเราไปเยอะแยะหมด นี่ก็อยู่ประมาณสองพันห้า
อันนี้สองพันห้าเท่าไหร่กี่เมตร
ไม่แปดสิบ
อ่าเมตรแปดสิบเนี่ยเริ่มต้นที่สองพันห้าเนี่ยอย่างเงี้ย
หงายดูเลย
อืมบึ้มอย่างใหญ่ โอ้โหเบอร์เลอร์เลย
ธรรมชาติอ่ะ
อ่าธรรมชาติธรรมชาตินะท่านไหนชอบนะครับเอาไปทำแล้วก็อุดเอา
เออ นี่ทีนี้สี่พันห้าเลยแผ่นนี้
ไหนสี่พันห้า
นี่
อันนี้ก็โจ๊ะ
ธรรมชาติ
ยาวเท่าไหร่ครับ
ยาว สองเมตรเจ็ดสิบ
สองเมตรเจ็ดสิบ กว้าง
หัวนี้เมตรสิบ
เมตรสิบ
หัวนั้นแปดสิบห้า
แปดสิบห้า สี่พันห้า
พันห้าครับ
อ่ะประมาณนี้นะครับชุดนี้นะครับเนาะ
ใช่
ชุดนี้นะสี่พันห้าแล้วชุดชุดสองพันห้าชุดไหนชุด
เนี่ย
ชุดนี้ชุดนี้ความยาวอยู่เท่าไหร่ลุง
สองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบหน้ากว้างประมาณเท่าไหร่ครับเพราะว่ามีมีมีลูกค้าเขาสอบถามเข้ามาอยู่นะ ลืมตอบไป
ห้าสิบ
อ่า
ห้าสิบ
กว้างนะห้าสิบตรงกลาง
ห้าสิบ
มันก็หย่อนๆเนาะมีบวกมีเพิ่มนะเพราะว่ามันเป็นไม้ไม้ไม้แผ่นเดียวนะครับ
ใช่ แผ่นเดียวบางทีก็ใหญ่บางทีก็เล็กบางที
เออบางทีก็ใหญ่ก็เล็กนะครับ
นี่ ทีนี้ฮะเกือบหกสิบ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ
สวยเฉลี่ยเลย
มาเอาเองนะหนุ่มเกษตรไม่มีขนส่งให้นะครับเพราะว่าขนส่งเขาไม่รับเขากลัว
นี่สี่พันห้าตรงนี้
นะครับหาทางมารับเอาเอง
สี่พันห้าสามเมตร
เอาสี่พันห้าสามเมตร สี่พันห้าสามเมตรนะครับ โอ้โหเท่าไหร่ลุงกว้างเท่าไหร่คร่าวๆกัน อ่ะคร่าวๆกัน
หกสิบห้ากัน
หกสิบห้า
หัวนู้นเจ็ดสิบห้า
หัวนู้น
หัวนี้แปดสิบกว่าเลยมั้งเนี่ยแปดสิบเนี่ย
อ่าแปดสิบแปดสิบสองแปดสิบสาม
เออเออ
อ่า
ลดให้แล้ว
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ <laughs> กำลังเข้าอีกเพียบแล้วไม้ประดูมันหายากเนาะไม้ใหญ่ๆเนาะแทบจะไม่มีใช่ไหมลุง
มันดูถ้าอย่างนี้หลายแสนเลยนะ
ใช่ไหม
ทอน
หลายแสนนี่แหละนี่ไปหาที่ไหนเนาะ
นี่นี่
ไม่มีหรอกโอเคครับผมสวัสดีครับ
นี่ มีแต่ไซส์เล็กขนาดนี้